Logitech G คือซีรีส์เกมมิ่งเกียร์ของแบรนด์อุปกรณ์คอมพิวเตอร์สามัญประจำบ้านอย่าง Logitech ครับ ที่พวกเขาอยากจะเอาอกเอาใจเหล่าเกมเมอร์ให้มีอุปกรณ์ที่ใช้ในการเล่นเกมที่เหมาะสมมากขึ้น ด้วยเหตุนี้ Thaiware จึงได้นำเมาส์เกมมิ่งตัวท็อปของ Logitech อย่าง Logitech G ไฟว์ โอ ทู Proteus Core มารีวิวให้ทุกคนได้ชมกันครับ ซึ่งตัวเมาส์จะเป็นอย่างไรนั้นตามไปรับชมพร้อมๆกันได้เลย มาเริ่มกันที่ดีไซน์ภายนอกกันเลยแล้วกันครับ การออกแบบรูปทรงของเมาส์รุ่นดังกล่าวเนี่ยถือว่าทำออกมาได้อย่างเข้าใจสรีระนิ้วมือของเราเลยทีเดียวฮะ บริเวณต่างๆของนิ้วที่ไว้คอยคลิกจึงเอนตัวลงนอนได้อย่างผ่อนคลายไร้ปัญหานิ้วล็อกบนเมาส์นี้ครับ ไม่เว้นแม้แต่นิ้วโป้งที่มีที่วางโคตรจะ วี ไอ พี ต่างจากนิ้วอื่นเลยทีเดียว หรือโดยรวมแล้วเนี่ยเมาส์ G ไฟว์ โอ ทู Proteus Core ถูกออกแบบมาให้ผู้ใช้จับเมาส์ได้อย่างสบายคลายกังวลที่สุดนั่นเองครับ หากรวมทุกปุ่มที่ใช้งานได้บน G ไฟว์ โอ ทู Proteus Core แล้วเนี่ยก็จะมีด้วยกันทั้งสิ้น สิบเอ็ด ปุ่มครับ ซึ่งแน่นอนว่าแต่ละปุ่มก็จะมีการใช้งานที่แตกต่างกันออกไป แถมยังปรับเปลี่ยนคำสั่งของแต่ละปุ่มได้ตามใจฉันอีกนะครับ แต่ที่อยากจะชมจริงๆเนี่ยก็ดูจะเป็นตำแหน่งที่อยู่ของแต่ละปุ่มที่ถือว่าจัดวางออกมาได้ดีครับ ไม่พันนิ้วพันมือสักเท่าไหร่ ทำให้สามารถจำที่อยู่และการใช้งานของแต่ละปุ่มได้อย่างรวดเร็ว แต่จะมีก็เพียงปุ่มตั้งค่าโปรไฟล์กับปรับเปลี่ยนความเร็วของลูกกลิ้งที่อาจจะจำสับสนกันในช่วงแรกๆครับ แต่ใช้ไปสักพักเนี่ยเดี๋ยวก็ชินฮะ ไม่เพียงแต่เรื่องการควบคุมและบังคับที่ G ไฟว์ โอ ทู Proteus Core สามารถให้ผู้ใช้งานปรับเปลี่ยนได้อย่างยืดหยุ่น แต่ยังรวมไปถึงน้ำหนักของเมาส์ด้วยครับ โดย G ไฟว์ โอ ทู Proteus Core นั้นมีลูกถ่วงน้ำหนักให้มาถึง ห้า ก้อนเลยครับ และแต่ละก้อนเนี่ยก็จะมีน้ำหนักอยู่ที่ สามจุดหก กรัมครับ ใครที่มือหนักเนี่ยก็ใส่น้อยๆอย่างพองามครับ แต่ถ้าใครที่ชอบสะบัดแรงๆก็อัดครบทุกก้อนไปเลยฮะ คราวนี้ล่ะเที่ยงตรงแน่นอน แน่นอนครับ ด้วย ดี พี ไอ ที่ให้มาแทบจะถมบ้านได้ขนาดถึง สองหมื่น ดี พี ไอ เนี่ยย่อมส่งผลต่อการป้อนค่าตอบสนองเคอร์เซอร์เมาส์บนหน้าจออยู่แล้วครับ และจะเห็นผลชัดเจนมากกับการเล่นเกมที่เป็นเกมแนว เอฟ พี เอส หรือเกมแนวยิงมุมมองบุคคลที่หนึ่งที่จะต้องควบคุมความนิ่งของการยิงให้ได้ทั้งการยิงขั้นพื้นฐานไปถึงขั้นสูงครับ แต่ถ้ารู้สึกว่าการตอบสนองมันเร็วเกินไปก็สามารถตั้งค่าเพิ่มหรือลดได้ตามต้องการที่ปุ่มด้านข้างๆครับ แถมยังไปปรับจำนวน ดี พี ไอ บนซอฟต์แวร์ฟรีและตั้งโปรไฟล์เอาไว้ปรับเปลี่ยนตามความเหมาะสมในตอนเล่นได้อีกต่างหากครับ และไม่ใช่เพียงแค่เกมแนว เอฟ พี เอส ที่ G ไฟว์ โอ ทู Proteus Core ตอบโจทย์ครับ แต่ยังครอบคลุมไปถึงเกมแนว อาร์ ที เอส และ โมบา ที่ต้องใช้งานปุ่มคำสั่งต่างๆของเกมมากกว่า หนึ่ง ปุ่มในเวลาเดียวกัน โดย G ไฟว์ โอ ทู Proteus Core สามารถตั้งค่ามาโครหรือการมัดรวมชุดคำสั่งต่างๆไว้ในปุ่มเดียวครับ <laughs> เรียกได้ว่าเกิดมาเพื่อเกมเมอร์เสียจริงๆเมาส์ตัวนี้ มากันที่เรื่องสุดท้ายคือด้านการปรับแต่งเมาส์บนซอฟต์แวร์กันบ้างครับ G ไฟว์ โอ ทู Proteus Core นั้นสามารถประยุกต์ใช้ได้ตามปัจเจกบุคคลที่ไล่ตั้งแต่ปรับเปลี่ยนความสว่างสี รูปแบบการกระพริบของไฟบนตัวเมาส์ เปลี่ยนการทำงานของแต่ละปุ่มตามแต่ถนัด ตั้งค่าจำนวน ดี พี ไอ และปิดท้ายด้วยการปรับแต่งให้การควบคุมเมาส์ของเราเข้ากับแผ่นรองเมาส์โดยไม่กักค่าย อยากจะใช้คู่กับแผ่นรองเมาส์ยี่ห้อไหนเบอร์ไหนก็แค่ไปจูนบนโปรแกรมเท่านั้นครับผม ก็จบลงไปเป็นที่เรียบร้อยสำหรับการรีวิวเมาส์เกมมิ่ง G ห้า ศูนย์ สอง Proteus Core ซึ่งหากใครที่ต้องการรับชมรีวิวเพิ่มเติมหรือคอนเทนต์ที่น่าสนใจอื่นๆ ก็สามารถกดติดตาม Thaiware รวมไปถึงกดลิงก์บทความได้เลยนะครับ ส่วนครั้งหน้าจะเป็นอะไรนั้นยังไงก็อย่าลืมติดตามกันด้วยล่ะครับสำหรับครั้งนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันครับ มิตรรักไอทีทั้งหลาย